I make money ติดตามช่องนะ โอเคมา Family ด้วย Yo PB and Sixo Bank Sa you know
Freestyle with my brother in Thai language. Please subscribe and like
ขอ
my video.
ผมแป๊บนึงนะ
Thank you. I appreciate you guys.
แรงไง สายกูแรปแค่นี้ก็เท่แล้วกูตัดคำสลักโฟมมึงจำไว้เว้ยร้องไป น้องผมแบบ อ่ะแล้วลูกกาวสไตล์กูมัน underground อ่ะลึกกว่าที่สบาดาน่ะสไตล์กูมันฟิปจัดฮิปจับพวกกูมันฮิปฮอปอ่ะพวกมึงมันกิ๊กก๊อปกับไอสัตว์เจ็บแม่เดี๋ยวมึงจะโดนกูล็อกอ่ะ
เป็นคนธรรมดาไม่ได้มีราคาแต่ว่ากูมีปัญญาที่จะเรียนรู้วิชา ยับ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 
พวกกูไม่ได้ act แต่กูแค่มาแรปแต่พวกมึงมันขี้ act
กูมากูแรปโอตกูมึงไม่เชื่อกู
อ่ะมึงฟังน้องกูโปไอ้
มึงลองไปถามคุณครู